สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Horror กันเหมือนเดิมนะครับต้องขออภัยนะครับที่ผมหายไปนานมากสำหรับใครที่รอก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะแบบมาลงคลิปรัวๆแล้วนะจะแบบไม่มีการหายไปแล้วนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่าAlone Again นะครับเป็นเกม Horror นะครับเป็นเกมหลอนๆอีกเกมหนึ่งที่ว่าผมจะมาเล่นในวันนี้โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า Alone Again มีบางอย่างผิดปกติ ไม่มีใครเชื่อ ฉันรู้สึกได้ว่ามันใกล้เข้ามามากขึ้น ฉันกลัวมาก อุ้ย โอ้ตกใจภาพ โหมันเป็นภาพแบบ อุ๊ยอ๋อเราเดินได้นึกว่าแบบกดคลิกแค่เมาส์นะ โอเคครับ อย่างแรกเลยเมื่อกี้เราโผล่มาตรงนี้เราเห็นใครยืนอยู่เราซูมได้ไหม กดอะไรไม่ได้นอกจากเดินครับผมแล้วก็เมาส์อุ๊ย อะไรเป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้ แน่บั๊กเกมเหรออ๋อแน่ Intel โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในบ้านของเราไหมเราเป็นตัวผู้ชายโอ้โหเราไม่มีตัวละครด้วย โอเคเราอยู่บ้านคนเดียว แล้ว บ้านก็คือแบบจัดเต็มตลอดครับผมเกมผี บ้านจะต้องใหญ่ทุกเกมครับผมโอ้โหคือต้องแบบเดินทุกซอกทุกมุมจริงๆประตูครับ เดี๋ยวนะวิ่งไม่ได้ด้วย เดินได้อย่างเดียว นั่นไงไอ้คนนี้มันหายไปแล้ว เมื่อกี้ อุ๊ยซาวมายังไงเอ่ย ซาวมา ไอ้คนนั้นมันเข้ามาในบ้านปะ ชัวร์เลยเปิดประตูได้ไหมเราล็อกห้องไม่ดีกว่าเหรอ เราจะเดินมาดูทำไมอะ โทรหาตำรวจดิ เฮ้ยโอ้โหขอบ รั้วบันไดตกใจหมด อย่านะ ขอร้องโอ้คือภาพ มันแบบหลอนมากอะภาพแบบนี้ เราเปิดประตูไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไป ปรับแสงให้แล้วกัน คือ จะสื่อถึงอะไร สวัสดีครับ เสียงใครครับ อุ๊ยอ๋อเป็นกระจกครับผม มี jump scare ปะเนี่ย ลืมอ่าน เลยว่ามันมี jump scare ปะ อุ้ยบ้านนี้ก็ใหญ่ซะเหลือเกินอุ้ยประตูตรงนี้โอ้มืดมากมีไฟฉายปะเนี่ยเกมผีต้องมีไฟฉายดิ โอ้ my god ไม่รู้แหละเดินไปก่อนโอ้โหโอ้โห แสงอะไร ตรงนี้แสงอะไร เออช่างมัน น่าจะเป็นบั๊กของเกม อ๋อเป็นแสงข้างนอกครับผม เฮ้ย เอ้าโอ้ก็นี่เป็น ทางเข้าบ้าน แล้วประตูหน้าบ้านตรงนี้เราแอบได้ไหม ประตูหน้าบ้านใครเปิดเมื่อกี้ โอ้ไม่ชอบเลย คือภาพมันหลอนมากมันเชี่ยมากเลยเอ้ย ทีวี ไม่รู้แหละเดินไปก่อนใครเปิดทีวีฮัลโหล ใครไม่แอบดูทีวีเนี่ยอยู่ที่สว่างไว้ ใจเย็นครับ อุ้ย รถวอไหม ปิดทีวีได้ปะ เรากดอะไรไม่ได้เลยอะ ปกติถ้ามันเป็นแบบนี้เขาต้องให้เรา อุ้ย เขาต้องให้เราปิดทีวีปะ เกมนี้มันมี jump scare ปะเนี่ย กลัว ฉันกลัวเมื่อกี้เนี่ยได้ยินไหม เสียงเหมือน รถวอ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ เปิดประตูออกไปเดี๋ยวนี้ โอ้ my god ขอร้องอย่ามี jump scare นะ ไม่ได้อ่านข้อมูลมาด้วย อุ้ยเสียง อุ้ย อุ้ยห้องใต้ดิน อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอ๋อเสียง มันคืออะไร เครื่องดูดฝุ่นเหรอ ใจเย็นนะ โอ้ยห้องใต้ดินด้วย โอ้ my god มันคืออะไรอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ เราเดินอ้อมได้ไหม หลังชิดผนังไว้ นึกว่าวอตำรวจอุ้ยเป็น UFO เหรอ เป็นของเล่นอะไรงี้เหรอ เกี่ยวกับเอเลี่ยนเหรอ เอ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยเหมือนเป็นเอเลี่ยนเลยอ่ะ อ้าว เกมจบแล้ว ขอบคุณที่มาเล่น gameplay เอ้า มีแค่นี้เหรอ โอเคครับทุกคนก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า เมื่อกี้มันเหมือนเป็นแบบสัญญาณขาดหายด้วย แล้วเมื่อกี้มันเป็นUFO ขนาดเล็ก โอ้ my god โอเค มันไม่มี jump scare นะ ไม่มีนะ มันเล่นแค่กับบรรยากาศเฉยๆ ที่ไปที่มาไม่มี <laughs> เกมแบบนี้ <laughs> ไม่มีเนื้อเรื่องครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมารัวๆเลย ช่วงนี้จะไม่หายไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ